อะไรนะ
เนี่ยเนี่ย มันกินเกินเลยสองแกนน่ะ มันมีอย่างกินนะ
<laughs> สวัสดีครับก็พบกับช่องป้าแหว้น channel นะครับ อี พี นี้เราก็จะได้ออกไปตามหาผักนะครับ เพื่อจะนำมาทำเป็นเมนูอาหารนะครับ ผักวันนี้ก็จะมีชื่อว่าผักขี้เหล็กนะครับ มาได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นสะพานต้นมือนะครับ ทางที่เราจะผ่านไปนะครับ ลองไปดูน้ำตรงหน้านี่เลยนะครับ แล้วน้ำมันจะมีอีเลยวะเนาะโหโต๊ะคนเดียวเหมือนนะขนาดนะ นี่ครับน้ำฝางครับ มาแล้วครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะครับ โอ้ อ๋อวันนั้นไหนวันนั้นเตียวได้อยู่เนาะ โต๊ะคืนเดียวสองสามคืนเดียวเหรอ วันนั้นมามีน้อยเดียวเดี๋ยว ฮ่าฮ่า โอ้พริกนี่ได้ขายนะครับนี่เนาะ
ได้หมด
ผักขี้เหล็กกันเนาะ ไหนฮะนี่เหรอ ยังไม่ถึงเลย ไปเรื่อยๆนะครับ รีวิวไปก่อนนะครับ ฮะ นี่เหรอ ครับถึงแล้วครับ ต้นผักขี้เหล็กครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก รสชาติจะออกขมๆนะครับ นี่ไว้ไหนเด้อแกง
แกงคั่วมันได้หมด
เอาทำได้หลายเมนูนะครับ แกงก็ได้เอาคั่วก็ได้กับน้ำพริกก็ได้นะครับ
หอกมันเหมาะขนาดเลย มันมันต้องไปคิดกัน
ต้นจะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้น้ำฝางน้ำน่าขนาดอ่ะ โถนั่นแหละก็ดินอ่ะบ่ ลูกในแม่แล้วเลยน้ำอ่ะ
บ้านเราก็นองลงคืนอ่ะตื่นทั้งหมดเลย
แต่คืนฝนตกนะครับโอ้ก็นึกว่าน้ำท่วมแล้ว มาสักหน่อยนี่แท้ท่วมบ้านแล้วครับ เอากระสอบใส่วะ <laughs> ฮะ เอากระสอบมาใส่ดิ <laughs>
ไม่ก็อ่อมตึงอ่ะ
เฮ้
ไม่ก็อ่อมตึง
มาดูวิวของข้างทางครับ มาวันนั้นนี่น้ำมันมีแล้วครับแห้งหมดเลย ฝนตกสองสามวันครับน้ำมานักเลย นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับคนปลูกข้าวปลูกพริกนะครับ เก็บเจ๊งครับผม น้ำมาแล้วครับมาเจ๊งแล้ว น้ำมานี่เจ๊งไงเนาะพริกนะ
จ้างไปไหนโควิด
<laughs>
เลยมาเก็บผักขี้เหล็กแกง ช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองก็มีจ้างจ่ายหมดเออ เก็บผักขี้เหล็ก
ดูบรรยากาศเดี๋ยวก่อนครับ ผมสุกเล็กๆน้อยๆครับผม ได้มากับแม่ครับ แดดฮ้อนไปหน่อยครับ <laughs> เก็บโต๊ะครับ นี่ก็จะเป็นสวนพริกนะครับ ถึงแล้วครับน้ำฝางของเรา แตกต่างจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับน้ำหมีเลยครับ ผมว่าไหนมาลูกไหนมานะโอ้ พาเพื่อนมาดูวิวนะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดครับอยู่บ้านเหงาครับออกมาเที่ยว แถวๆสวนก็ได้ครับบรรยากาศดีครับอากาศก็ดี พริกกับผม ก็ขายที่อยู่บ้านเบียร์นะครับก็ลองมาอยู่แถวๆสวนก็ได้ครับ โรคอะไรอย่างก็บ่มีครับมีแต่ธรรมชาติครับสะอาดปลอดภัยครับผม ช่วงนี้ก็ลำบากนะครับก็ มาพาเพื่อนๆมาหาผักนะครับ เพื่อจะไปทำเมนูตอนเย็นครับ จะช่วยประหยัดเงินช่วงนี้เขาได้หลายเหมือนกันนะครับ กินแบบพอเพียงครับ แบบประหยัดประหยัดครับ นี่เจอของดีแล้วครับ ผักบุ้ง
บุ้งตาหวานนี่
ผักบุ้งตะวันนะครับหรือชื่ออีกอย่างคือผักบุ้งลากครับ <laughs> รากของเปิ้ล <laughs> นี่ครับ
ขอแล้วครับอีก
ผักบุ้งตะวันแล้วผักบุ้งลากครับรากของเปิ้ลครับ
<laughs> ขอแล้วครับ
กระสอบมาใส่แล้วเหรอ
เป็นเรื่องฟรีครับ
<laughs> กระสอบใส่บ่แม่
เปิ้นว่าอย่างครับ
ครับ
ว่าให้ช่วยช่วยตัวเองจ้ะ
บรรยากาศครับ ช่วงโควิดนี่ก็ลบมาอยู่แถวสวนก็ได้ครับ มาได้แพร่เชื้อเลยครับ เพราะหมูจะแพร่ใครครับ ต้นข้าวนี่มันเป็นแน่ครับโควิดนี่ครับ <laughs> ก็ อยู่แถวบ้านเบียวๆครับก็มาเที่ยวแถวสวนก็ได้ครับ แต่ก็จะไปไปสวนเพื่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะ <laughs> ยับหัว ก็ขอเพื่อนก่อนนะครับ คนไทยครับฮักกันมาว่าอย่างไรครับ เมนูเราก็ได้ครับวันนี้ครับผักบุ้งแล้วก็ บังเอิญครับได้ผักบุ้ง ก็ผักขี้เหล็กนี่เราจะเอาไปคั่วนะครับคั่วขี้เหล็กครับ ก็ได้เวลานะครับ ไปดูกันที่บ้านเลยนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับไปดูเมนูที่เราจะทำวันนี้ครับ ไปนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
นี่นี่ครับผักขี้เหล็กครับ ผักเล็กผักขี้เหล็กคั่วครับ
ใส่แคบหมู
อ๋อ
ใส่ผักบุ้ง อร่อย แล้ว หอม ใส่ผักบุ้งผักแคบ ผักขี้เหล็ก
ขมไว้หน่อยนะ
ตัดตัดขม
ครับหน้าตาครับ คั่วผักขี้เหล็ก
ตัดขม
ใส่ผักบุ้งแล้วก็ชิ้นหมูครับ แค่หมู อร่อยเลยครับ กินแบบง่ายๆครับเย็นนี้ครับ ลองไปทำดูนะครับผักขี้เหล็กครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปหากินดูนะครับผักขี้เหล็กนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้เตือนนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เตือนนะครับ ไปติดตาม อี พี แน่นะครับว่าเขาจะไปที่อย่างกันต่อครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light